ให้สี่คู่มี07 05แล้วก็97 95
อ๋อครูบาเขียนให้ไม่ออกสี่คู่
สี่คู่
07 05ดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่18ครับผมกรกฎาคม2565ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมาตามเลขครูบาให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะของงวดที่แล้วครับผม เลขติดครูบาครับผมนี่ครับ3ตัวนี่ ประมาณ80 90งวดมาครูบาเนาะครับเนาะ
สิประมาณนู้นแหละ
ประมาณนี้ครับผมนี่เลขติด3ตัวนี่ครับผมถ้าใครมีเลขเก่งครับผมเนาะนี่ครับผม มาจับเซตนี้เลยครับผมนี่ งวดที่แล้วครูบาก็ให้ครับผมนี่50ครับผมเนาะ50ล่างครับผมวิ่ง0ล่างก็ถือว่า ให้ล่างออกบนครับผมเนาะ ก็นี่ครับผม อันนี้ก็0กับ1เด่น0ครับผม ของงวดที่แล้วครับผมเนาะ งวดนี้จะมาตามเลขครูบาให้ FC ทางช่องครับผม ครูบาครับผม ตามเลข ต่องวดให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เลขครูบาครับผมมันบ่ครับผม
บ่ ตัดออก ตัดออกบ่ได้ใช่
ตัดออกบ่ได้โอ้เสียดายนะครับผมเนาะ
เหลือแต่07ตัวเดียวเนาะ
ครับ
05บ่เอาบาดนี้
ครับผมครูบา
มันบ่ได้แต่ว่างวดนี้จักสิเป็นเท่าใดงวดนี้
ครับผมเอาครับผมบ่เป็นการเสียเวลาให้ครูบาเขียนให้แล้วครับผม
แต่ว่าก็มั่นใจคือเก่างวดนี้
อันนี้ก็ปู
ก็มั่นใจ
มั่นใจครับผม
มั่นใจอยู่งวดนี้
เพราะว่าเลขติดครูบาครับผมเนาะ ประมาณผมทายตั้งแต่ผมทายมานี่ประมาณ80ครับผมประมาณ80ถึง90งวดครับผมเนาะ ยังบ่พลาดครับผม เลขติดเดินดีมากครับผม วันนี้วันที่18ครับผมเนาะ18ครับผม ถ้าใครสนใจครับผมเนาะ ลาวพัฒนาครับผมไปดูได้ทางช่องพหัสแฟมิลี่ครับผมเด้อสำหรับคนที่มัก เลขลาวครับผมเนาะ แล้วครู่บาได้บอกไม่ออกบอกครู่บา
ฮะ
ได้บอกไม่ออกบอกครู่บา เลขครู่บาเดี๋ยวบอกกันบอก
เขียนให้กับเจ้าแต่ว่าข้าเจ้าก็บ่ซื้อ
ตัวไหนครู่บาเขียนกันเขาเจ้า
มันนั่นเขียนให้สี่คู่มี07 05แล้วก็97 95
อ๋อครู่บาเขียนให้ไม่ออกสี่คู่
สี่คู่
07 05 97 95ครู่บา
มันข้าเจ้าไปเอาเลขดัง ไปเอาเลขดังมันก็เลยบ่เข้าว่าซั่น
โอ้ยขนาดครู่บาเขียนให้ไปออกครับผมเนาะไม่ออกยังบ่ซื้ออยู่ครับผม05ครับผม ครับผมวันนี้ก็มาตามเลขครูบาให้ครับผมเนาะ
ลองห้า
ครับผม ก็ถือว่าเลขติด เดินดีมากครับผม น่าจับตามองนะครับเนาะ
หลักสิบ 9 8 9 7หน่วย 2 5 7
อืม
<coughs> จับคู่
ครับ
เอาเต็มสุดเลยบอหรือว่าจะ
แล้วแต่ครูบานี่ครับผม เอาครูบาแล้วแต่ครูบาเลยครับบ่เป็นหยัง
เดือนสกาวมาไปเต็มสุดเด้ของสกาว
ครับผม มันจะก่อนมากเมื่อไหร่ปู
มาว่างนึงนี่
มามื้อนี้บ่
แม่น
อ๋อ เดือนสกาวมาก่อนแล้วครับผม เดือนสกาวมาความบ่เฒ่าบ่ครับ
มาผู้เดียวบ่เท่ามาก่อน
อ๋อ
เดือนสกาวอีก
ครับ
เลขครูบาสูตรครูบาได้แค่นี้แต่ว่าเดือนสกาวอ่ะ
ครับ
ของสกาวติด3มาท่าน
บ่ต้องเอาของเดือนสกาวครูบาเอาของครูบาพอแล้วครับผม
บ่ แค่นี้เนาะ
<laughs> ครับผม บนล่างที่ครูบาบนล่างครับผมเนาะ บนล่างครับ
มีขีดเส้นเลย เนี่ย
อ๋อ แยกบนแยกล่าง ครับผม นี่ครับผมเนาะ
แยกบนแยกล่าง
เลขติดครูบา456ที่ครูบาเลขติด
4 5 6
456
แต่ว่าเลขครูบาบ่มัก เลขบ่มักนี่มีตัวนี้
ครับ
ตัวนี้
ตัดออกไปแล้วครับผม เลขติดเหลือหาครับผมเนาะเหลือเด่นหาตัวเดียวแล้วกันี
ม 257เลขตามสูตรนี้วะ
ครับ
สิเหลือ3ตัว
อ๋อเรียนตัวนี้นี่257ครับ
บัดนี้ถ้าแต่ว่าของครูบานี่มัน ว่า9มีนี่
ครับ
9มันสิได้อันแค่92กับ95 97นี่ไม่มาด้วยกัน
92 95ครับ97ไม่มาด้วยกัน
97มันสิประมาณน้ำกัน ก็พิจารณาเอา
ครับผม
แต่ว่าสูตรนี้มันสิมาบนนี่ แต่
2 2 3 4ที่คู่บ่ามาบ่น
แม่น แต่ครูบาสิตัด3 4ออกให้มันเหลือ 2แต่ว่าผู้ใดว่ามัก3ก็เอาใส่ได้เด้อ
เหลือสอง อันนี้สูตรหนึ่งเป็นได้5 6 7ที่ครูบา
ชุด2นี่
สูตรที่สองเนี่ย5 6 7
5 6 7นี่คือเน้นล่างสุดนี่
เน้นล่างอ๋อ
ถ้าบางทีมันก็สิไปบนนำ
ครับ
ไปบนแต่ว่ามันต้องติดล่างอยู่แล้วนะ
ครับผมครูบา คือว่าอันนี้หลักสิบนะครูบาเนาะ
แม่น
หลักสิบหลักหน่วยครับผม
หลักสิบ หลักสิบก็หลักหน่วยเบิ่งเอา
อ๋อ วิ่ง9รอง5ครับผมเด้อ หลักสิบมี8มี9มี7ครับผมเนาะหลักหน่วยมี2มี5มี7ครับผม จับคู่ครับผมอันนี้บนครูบานี่อันนี้บนอันนี้ล่างครับผมเนาะอ๋อครับผม
บน
บน92 82 72ครับล่าง95 85 75ครับผม นี่ครับ
เบิ่งเอามักก็เอาบ่มักแล้วก็ไปหาจับคู่เอา
เก้า งามอยู่ครูบา งามอยู่ครับ น่าจะเข้าผมว่างวันนี้ <laughs> ครับผม
เพราะว่า เลข5นี่เฮ็ดอะไรก็มาแล้วนะเพราะมันมาติดตัวนี้
อืมครับ
5นี่อยู่ล่าง
หาอยู่ล่าง
แม่นหลักหน่วยหลักหน่วยล่างเลยนี่
ครับผม หาหลักหน่วยล่างครับผมเนาะ
มันสิมา75หรือ95แค่นั้นแหละ
ครับ ตรงๆที่ครูบาบกลับทีนี่
เพราะหลักสิบมันมาพี่ถึกเลยได้หลักสิบ
อ๋อหลักสิบมีเหรอครับผมเนาะหลักสิบมี8 9 7ครับผม หลักสิบ
ผู้ใดจะกลับก็กลับได้หนะ
ครับผม บนสามคู่ครับผมเนาะล่างสามคู่ครับผม เน้นบน72เน้นล่าง95ครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ
ผู้ใดอยากซื้อเบิดก็ซื้อ
นี่คู่บานี่ผมว่านี่โบตัดถิ่มนกสามตัวนี่ไว้เนาะคู่บาผมว่าไหนมาได้เด้อนี่
เลขบ่แม่นว่าตัดแต่เลขบ่มักนะ
บ่มักอ๋อ
ที่ว่าขีดออกให้คือเลขว่าบ่มัก4กับ6
ครับ4กับ6ดิ
คัน
หางามอยู่คู่บา
ถ้าจะเอาไว้เหลือ2ตัวก็แค่5กับ6แค่นั้น
หากับ6
4นี่ตัดทิ่มไปเลย
สี่มากยากครับผมเนาะ
แม่น
สี่มากยากปีนี้ครับผมปีที่แล้วก็ว่ามากเทียมาหน่อยครับผมเนาะ ปีที่แล้วมีแค่2งวดครับผมได้เลขออก14กับ45นะครับเนาะเบิดปีมี4 2งวดครับผมปีนี้
ตั้งภาษีมันเอาเงินกลางไปซื้อบ่
มีงวดเดียวคนเนาะ
ฮะ
ปีนี้ครับผม
ตั้งภาษีมันเอาเงินไหนไปซื้อ
ออก 42ครับผม
เอาเงินนำครูบาละ
642ก็ถ้า4นี่บ่ค่อยมากครับผมเนาะ4
เบิดพอดี 2,000
พอดีเลยบ่
ครับผม
ครับบ่พอพุ่นล่ะแต่ว่า
นี่ครับแคปหน้าจอครับผม
เลย ว่าเอาไปให้เพิ่นเอา2,000
นี่ครับผม
3,000เถอะว่า
72 82 92 75 85 95ครับผมเน้นบน72เน้นล่าง95ครับผมเนาะตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผม
เขาเลยลดให้
อันผู้ใดบ่มักกันที่ครูบาจับไว้ก็คือไปหาใส่ติดตัวนี้ละ2ตัวนี่
ครับผม
9กับ5นี่แหละ
9กับ5ทุกบา
แม่นคันบ่มักว่าเลขที่ว่าจับให้นี่บ่เข้าตานะ
ครับ ผมว่าเขาอยู่ดอกนี่ งามงามคู่บา
นี่ล่ะ2,000
ครับผมตามนี้ครับผมเด้อแคปหน้าจอครับผม
พุ่นละช่วงบ่ายเขามาส่งสังกะสีใส่เขาบ้านให้มาฮอด
กระสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
เมื่อกี้เขาอยู่เขาสว่างบ่